ทำไมผู้หญิงถึงชอบร้องไห้ เด็กชายตัวน้อยเดินเข้าไปถามแม่ด้วยความสงสัยว่า แม่ครับ ทำไมแม่ถึงร้องไห้ครับ แม่รีบปาดน้ำตา พร้อมกับตอบลูกชายไปว่า ก็เพราะแม่เป็นผู้หญิงไงคะ เด็กน้อยก็งง แล้วก็บอกว่า ผมไม่เข้าใจครับ แม่จับเด็กน้อยเข้ามากอด พร้อมกับกระซิบข้างหูลูกว่า แม่ดีใจนะที่แม่ได้ลูกชาย ลูกจะได้ไม่ต้องมาเข้าใจความรู้สึกพวกนี้ เด็กชายก็ยังไม่หายงง ก็เลยเดินไปถามพ่อที่ห้องนั่งเล่น พ่อครับ ทำไมผู้หญิงชอบร้องไห้ครับ พ่อที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ ก็พูดไปว่า ผู้หญิงส่วนมากก็ร้องไห้เป็นปกติทุกคนนั่นแหละลูก คืนหนึ่งเด็กน้อยหลับฝัน ฝันเห็นตัวเองได้คุยกับพระเจ้า เด็กน้อยจึงได้ถามไปว่า พระเจ้าครับ ทำไมผู้หญิงชอบร้องไห้ครับ พระเจ้าจึงได้ตอบว่า เมื่อข้าสร้างผู้หญิง ข้าต้องสร้างเธอให้แข็งแกร่ง จนแบกโลกได้ทั้งใบ และข้าก็สร้างเธอให้เมตตา เพื่อที่เธอจะได้อ่อนโยนต่อโลกใบนี้ ข้าสร้างร่างกายของเธอให้อดทนต่อการตั้งท้องและคลอดลูก และข้าสร้างหัวใจของเธอให้อดทนต่อกริยาไม่ดีที่ลูกๆทำกับเธอ และแม้ว่าทุกๆคนจะยอมแพ้ แต่ข้าสร้างเพศแม่ให้เป็นนักสู้ เพื่อที่เธอจะได้ดูแลลูกๆ แม้ในวันที่ป่วยไข้หรืออ่อนล้าแค่ไหนก็ตาม ข้าใส่ความหลงใหลในตัวลูก เพื่อที่เธอจะได้รักลูกของเธอเหนือสถานการณ์และเหตุผล ข้าสร้างผู้หญิงให้แข็งแกร่งและอดทน เพราะเธอต้องขยายและดูแลเผ่าพันธุ์มนุษย์ และเพื่อให้เธอทำหน้าที่เต็มที่ในทุกๆวัน ข้าจึงได้มอบของขวัญสุดพิเศษให้กับผู้หญิง นั่นก็คือน้ำตา เพื่อที่เธอจะได้ใช้มันในการชำระล้างความเจ็บช้ำใจ เพื่อให้เธอได้เคลียร์หัวใจ และแม้ว่าใครจะทำร้ายเธอมากแค่ไหน เธอจะได้ร้องไห้แล้วเริ่มต้นใหม่ ดูแลลูกๆของเธอต่อไป จนกว่าลูกของเธอจะดูแลตัวเองได้ ภารกิจของผู้หญิงทั้งลำบากและยิ่งใหญ่ เพราะเธอคือแม่ของโลกใบนี้ ถ้าเจ้าเข้าใจแล้ว เจ้าจงใช้ชีวิตของเจ้าเพื่อซับน้ำตาแม่ และอย่าทำตัวเป็นสาเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา ขอให้ลูกๆทุกคนรักคุณแม่เยอะๆนะครับ และขอพระเจ้าอวยพรคุณแม่ที่ดีทุกคนบนโลกครับ